Samt
อีกตัวหนึ่งอยู่ต้น นู่น
Na komm. Nee, komm. Komm runter.
<laughs>
Hm?
นี่บินอิสระ บินอิสระ มีแต่ตัวอ้วนนะมีแต่ตัวอ้วน
Was ist mit dir heute? Hm?
โตกันหมดแล้วตัวเล็กๆก็สีก็ขึ้นมาแล้ว
Hm?
ตัวนั้นสงสัยจะเหนื่อยนะ ตัวที่อยู่ต้นสนอะ
Oh, hm.
เหมือนเหมือนจะเหนื่อยนะโดนไล่
Oh, nee.
แล้ววันนี้โดนไล่ไงโดนโดนนกใหญ่ไล่
Hm? Hm.
นู่นน่ะอีกตัวอยู่ต้นนู่นหางนกยูง บินไปอยู่อยู่นู่นหางนกยูงอีกตัวหนึ่ง ฮัลโหล ฮัลโหลอยู่นี่นี่ <laughs> ฮัลโหลอยู่ดูดูเขาอยู่นี่นี่
Mal deine Freunde besuchen. Ich mal deine Freunde besuchen.
ฮัลโหลดูอยู่นี่นี
Geh mal deine Freunde besuchen.
่ นี่พร้อมหน้าพร้อมตาเดี๋ยวไปเอามาริชี่มา
Schau mal, die haben Hunger.
เนาะเดี๋ยวไปเอามาริชี่มาเนาะ
Oh je, haben wir kein Futter mehr.
นี่ เอา
Ja, hallo. Hm?
กลัว
Na, jetzt.
กลัว
Ja?
กลัวไอ้
Komm, ja. Hm? Hm.
กลัว ถ้วย
Überall.
กลัวถ้วยใส่อาหาร อืมเอามาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อีกตัวนึงอยู่นู่นอ่ะสงสัยจะเหนื่อยบินทั้งวัน ฮะ ใกล้จะได้ลูกแล้วได้ไข่แน่อู้ได้ไข่แน่ทุกคน เดี๋ยวออกไข่ออกลูกแน่เลยไอ้สองตัวเนี้ย ดูดูเดี๋ยวได้ไข่ไอ้สองตัวนี้แน่เลย เนาะ <laughs> โอ้จะพากันไปออกไข่อยู่ใส่เนาะนี่เนาะ <laughs> พากันทำรังหรือยัง เจ้าของทำรังให้ให้หรือยัง ถ้าสงสัย ถ้ามีไข่สงสัยคงจะปิดนะ คงจะไม่เห็นบินแล้วถ้าไอ้สองตัวนี้ไข่ คงจะไม่เห็นบินมาแล้วโอ้มาริชี่อยากมาสิเนี่ย อืมมาริชี่อยากมา มาริชี่ก็อยากมาแล้ว <laughs> อืมหัวเราะเขา ไอ้ไอ้ฮัลโหลนี่ก็อยากนะ ฮัลโหล
Schau mal deine Freunde, hm?
ฮัลโหลฮัลโหลอยู่นั่น
Sag mal Hallo. Hm? Sag mal Hallo San Conje.
ฮัลโหลฮัลโหลอยู่นั่นฮัลโหลฮัลโหล
Hm?
อยู่นั่น
Hallo San Conje.
อืมดูดูดู
Sag mal Hallo San Conje.
ลีเบลีเบลีเบ
Hm?
ลีเบ ลีเบ
Hallo San Conje. Hm?
อืมลีเบลีเบ
Hm. Sozial, ne? Nicht so unsozial, der Müde hier, ne? Ne, komm. Hey, komm. Hallo, du. Da,
สวัสดีพี่น้อง
genug.
ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ้ในเด้อเอา <laughs> เอานี่นกบินอิสระเนาะ
Hallo, San Conje.
มาตอนแรงพี่น้อง จะถอนแสงนิดนึงเด้อสงสัยจิกพากันกลับบ้านละบาดที่นี่เสียง กูเอากันแล้วกูเอากันแล้ว พูนตัวหนึ่งอยู่ถึงต้นหางนกยูงพุ่นนะพี่น้อง อ้าวอุ้ยนกนกอื่นๆกลับบ้านแล้วเห็นป่ะนั่น ตัวอื่นกลับบ้านแล้วอ้าวไอ้หาตัวนี่สิกลับบ่ ไอ้หาตัวนี่สิกลับบ่นี่ หืม อ่ะฮัลโหลกลับบ้านแล้วฮัลโหลกลับบ้านแล้ว